มามุมเดิมอีกแล้วครับ เจ้าคุณบูของเรามาแล้ว เตรียมที่จะขึ้นหินนะครับนะ นี่ครับเนี่ย นะครับ ปูทำการกลับรถนะครับนะ เอา งง ไปทางไหน เกิดอะไรขึ้น อ๋อไม่มีอะไรครับ ไปแล้ว เนี่ย แมคโครก็รอเลยครับเนี่ย ต้องมาเบาๆครับ โอ้แอร์หนาวครับเนี่ย คนขับบอกแอร์หนาวครับ ว้าวแอร์เย็นครับ โอ้สั่นเลยดู <laughs> แอร์หนาว โอ้ไม่ไหว แอร์หนาวเบอร์หนึ่งเองโอ้เปิดพัดลมแค่เบอร์หนึ่ง ตาย <laughs> กัดเลย <laughs> โอ้อย่าติดแอร์แกนะครับดิ แกบอกหนาวครับ ผู้เกี่ยวข้องเนอะ มาชม PC210 เหมือนเดิมนะครับนะ นี่ตักหินขึ้นสต็อกนะครับ ช่วงนี้ก็ดู รถตักหินไปก่อนนะครับ เพราะว่า เป็นช่วงที่ขึ้นหินนะครับ เราค่อยวางครับ คือ ต้องวางเบาๆครับ งั้นเดี๋ยวกระบะทะลุนะครับนะ โอ้ยังไม่หายหนาวอีก โอ้ หนาว ไม่รู้ว่ายังไงนะครับนะแกว่าหนาวนะครับแต่ผมร้อนนะครับ แต่เป็นคน อารมณ์ดีครับเป็นคนอารมณ์ดีครับ ตลกครับ ชอบหยอกไงชอบหยอก ว่าจะไปถ่ายข้างล่างก็กลัวมองไม่เห็นข้างบนนะครับนะก็ดูมุมเดิมๆไปก่อน ดูมุมนี้แหละชัดดีแล้วครับ อันนี้ก็เที่ยวที่ 99 แล้วครับเนี่ย ขึ้นทั้งวันครับ วันนี้ขึ้นทั้งวันนะครับนะ นี่ครับนะ ต้องใช้ความใจเย็นนะครับ ตักหินขึ้น 10 ล้อนี่ ใจร้อนไม่ได้ครับ กระบะทะลุหมดเลยครับ ต้องค่อยๆ วางนะครับนะ เราจะไปวางแรงไม่ได้ครับ เดี๋ยวกระบะทะลุ ไม่คุ้มครับ ได้ไม่คุ้มเสียนะครับนะ ก็แมคโครกับคนขับนี่ก็ต้องเข้าใจกันนะครับนะ น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่านะครับนะ ใกล้เต็มแล้วครับเนี่ย นี่ก็ประมาณนับได้ก็เกือบ 20 ตักแล้วครับเนี่ย เกือบเต็มนะครับนะ เต็มแล้วครับนะ เดี๋ยวดูไกลๆ สิ นี่ ไปแล้ว เจ้าคุณปู่ไปแล้ว ออกตัวไหวไหม เอา โอ้ ควันโขมงเลย โอ้ โอ้ นี่แหละที่ผมบอกเนี่ย มันหนืดเนี่ย ไปแล้ว เจ้าคุณปู่ไปแล้วนะครับนะ โอ้ อีกคันก็มารอแล้วครับ สแตนด์บายรอ ขึ้นทั้งวันนะครับวันนี้ ไปแล้ว แอร์หนาวไปแล้ว แอร์หนาว ไปแล้วครับนะ เดี๋ยวแกไป เดี๋ยวแกขึ้นชั่งเสร็จ แกก็วนมานี่แหละ